สวัสดีนะครับผมมาพบกับช่อง Champ Giffarine อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเชื่อมต่อ Facebook และ Instagram นะครับวิธีการเชื่อมต่อยังไงนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับผมโอเค ก่อนที่จะไปดูวิธีทำนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับผมโอเค ให้เราเข้าไปที่ Facebook ส่วนตัวของเรานะครับ จากนั้นนะครับไปที่ 3 ขีดนะครับ แล้วไปที่เพจนะครับผม กดไปที่เพจครับ จากนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็เลือกเพจมาเพจหนึ่งนะครับ เพจใดก็ได้นะครับที่เราจะเชื่อมต่อกับ Instagram นะครับผมโอเคนะครับ ผมก็เลือกมาเพจหนึ่งนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้ไปที่ฟันเฟืองนะครับ กดไปที่ฟันเฟืองครับผม เพื่อนๆก็จะเห็น Instagram ในเมนูตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่ Instagram นะครับผม จากนั้นนะครับผมเราก็เข้ามาหน้าตรงนี้เขาก็จะอธิบายนะครับว่าการเชื่อมต่อ Instagram เพื่อใช้งานฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับ ก็ให้เรากดเชื่อมต่อนะครับผม จากนั้นนะครับเขาก็จะเข้าไปลิงก์ไปที่บัญชี Instagram นะครับผมก็ให้เรากดดำเนินการหรือจะเปลี่ยนเป็นบัญชีอื่นก็ได้นะครับผม เชื่อมต่อ Instagram เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับผม โอเค เราก็ทำการเชื่อมต่อ Instagram แล้วก็ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในกรณีที่เราอยากจะยกเลิกการเชื่อมต่อ Instagram แล้วก็ Facebook นะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่เดิมนะครับผมใน Facebook นะ แล้วก็เข้ามาที่เพจนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นก็มากดปุ่มยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ เราก็มายืนยันยกเลิกการเชื่อมต่อบัญชี Instagram แล้วก็ Facebook อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับการยกเลิกนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ